ดวงโดยรวมในวัน ที่ 2 ตุลาคม 2568 คนที่เกิดวัน จันทร์ ภาพรวมดวงชะตา สวยๆ นิ่งๆ แต่ฟาดเรียบ ชาววันจันทร์เป็นคนที่มีความละมุน และมีเสน่ห์จากดาวจันทร์เป็นพื้นฐานวันนี้พลังงานของคุณจะมาแบบนิ่งๆ แต่ทรงพลังมาก เหมือนเป็นวันที่ต้องใช้ ความรู้สึก และการเจรจา มากกว่าการใช้แรงปะทะตรงๆอะไรที่ใช้ความนุ่มนวลเข้าสู้จะสำเร็จได้ง่ายกว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆกำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งจะเป็นไปในทิศทางที่ดี คุณจะได้ใช้ความสามารถในการปรับตัว และแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งแบบสุดๆ จงเชื่อในความสามารถในการผูกมิตรและการประสานงานของตัวเอง 1. การงาน งานดีผู้คนรัก สรุปย่อ พูดจาเป็นเงินเป็นทองติดต่องานราบรื่นมีคนหนุนนำ ทักษะการสื่อสารคืออาวุธ วันนี้ดวงส่งเสริมเรื่องการเจรจาการติดต่อสื่อสารและงานที่ต้องใช้คำพูดแบบสุดๆ ถ้าคุณทำงานที่ต้อง present งานค้าขายหรือเจรจาต่อรองลูกค้า หรือคู่ค้าจะคล้อยตามได้ง่ายมากใครทำด้านโซเชียลมีเดียหรือคอนเทนต์จะปังเป็นพิเศษ เพื่อนร่วมงานและผู้ใหญ่ คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้างอย่างดีเยี่ยมหากมีปัญหาให้ลองปรึกษาผู้ใหญ่ หรือเพื่อนร่วมงานที่เป็นผู้หญิงพวกเขาจะให้คำแนะนำที่ดี และเป็นประโยชน์อย่างไม่น่าเชื่อหรืออาจได้รับมอบหมายงานที่ต้องทำร่วมกับคนอื่น ซึ่งจะออกมาดีกว่าทำคนเดียว ข้อควรระวัง เล็กน้อย อย่าทำงานหลายอย่างเกินไปจนทำให้สมาธิหลุด เพราะอาจทำให้งานเล็กๆน้อยๆพลาดได้ง่ายเน้นคุณภาพงานที่ทำออกมาในช่วงเช้าจะดีกว่าช่วงบ่าย 2. การเงิน มีสภาพคล่องดี สรุปย่อ รายได้มั่นคงหมุนเงินเก่งแต่ต้องระวังสายเปย์เงินหมุนคล่อง การเงินโดยรวมถือว่ามีสภาพคล่องดีมาก แม้จะไม่มีโชคก้อนใหญ่แบบจู่โจม แต่รายได้หลักก็ยังมั่นคงและมีเข้ามาอย่างสม่ำเสมอคุณเป็นคนที่รู้จักบริหารจัดการเงินได้ดีในช่วงนี้ ระวังเรื่องใช้จ่าย ชาววันจันทร์มักมีนิสัยขี้สงสารหรือชอบดูแลคนอื่นทำให้มีเกณฑ์ใช้จ่ายเพื่อคนรอบข้างหรือซื้อของตามอารมณ์ ความต้องการเล็กๆน้อยๆแบบรัวๆจนอาจลืมเก็บอย่าใจอ่อนให้คนอื่นยืมเงินหรือไปหนักเกินตัวจนกระทบเงินเก็บนะ โชคลาภ โชคลาภเล็กๆน้อยๆพอให้ได้ชื่นใจมักมาในรูปแบบของฟรีของแถมส่วนลดหรือได้ค่าตอบแทนเล็กน้อยจากการทำงานเสริมแบบฟลุกๆเน้นโชคลาภที่มาจากผู้หญิงหรือคนที่อายุน้อยกว่า 3. ความรัก อบอุ่นหัวใจ สรุปย่อ คนโสดพบรักที่ทำงานออนไลน์คนมีคู่ดูแลกันเป็นพิเศษ คนโสด วันนี้ดวงความรักมาแบบเน้นความใกล้ชิด มีโอกาสได้ spark กับคนที่เจอในชีวิตประจำวันเช่น เพื่อนร่วมงานคนในวงสังคมเดียวกัน หรือคนที่คุยผ่านแอปพลิเคชันอยู่แล้วความสัมพันธ์จะพัฒนาไปอย่างช้าๆ แต่เต็มไปด้วยความเข้าใจเสน่ห์ของคุณคือการเป็นผู้ฟังที่ดีและความอ่อนโยน คนมีคู่ เป็นวันที่ความรักมีความอบอุ่นและเข้าใจกันเป็นพิเศษคู่ของคุณจะดูแลเอาใจใส่คุณดีมาก อาจมีเรื่องเซอร์ไพรส์เล็กๆ น้อยๆ หรือมีการวางแผนเรื่องอนาคตร่วมกันทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น หากเคยมีปัญหากันช่วงนี้เป็นโอกาสที่ดีในการเปิดใจคุยกันอย่างอ่อนโยนแล้วจะเข้าใจกันมากขึ้น เคล็ดลับ อย่ามัวแต่เก็บความรู้สึกไว้ควรแสดงความรักและความห่วงใยออกมาให้คู่ของคุณรับรู้บ้าง จะช่วยเสริมดวงความรักให้ปังยิ่งขึ้น 4. สุขภาพ สดใสแต่ไม่ควรชิลเกินไป สรุปย่อ ระวังเรื่องน้ำหนักตัวและความเครียดสะสม จิตใจดีเยี่ยม สุขภาพจิตใจดีมีความสดใสและอารมณ์ดีตลอดวัน แต่ก็มีแนวโน้มที่จะทำอะไรตามใจปาก ทำให้ช่วงนี้ต้องระวังเรื่องน้ำหนักตัวที่อาจเพิ่มขึ้นแบบไม่รู้ตัว ความเครียดสะสม ถึงแม้ภายนอกจะดูชิลๆแต่ชาววันจันทร์อาจมีความเครียดเรื่องงาน หรือเรื่องส่วนตัวสะสมอยู่ภายในต้องหาเวลาพักผ่อน และผ่อนคลายบ้างเช่นการทำสปาดูหนังฟังเพลง หรือทำสมาธิ ข้อแนะนำ ควรดูแลเรื่องระบบทางเดินอาหารและกระเพาะอาหารอย่าปล่อยให้ท้องว่าง หรือทานอาหารไม่ตรงเวลารวมถึงการออกกำลังกายเบาๆ จะช่วยให้ร่างกายสดชื่นขึ้นมาก 5. เลขมงคลประจำวันที่ 2 ตุลาคม 68 เลขที่จะช่วยเสริมดวงและความเฮงให้กับชาววันจันทร์ในวันนี้คือ เลขเด่น 6 เลขดาวจันทร์ 2 เลขขวัญ เลขรอง 8 4 รวมพลังมงคล ลองโฟกัสที่เลข 62 หรือ 84 ดูนะ เลขเหล่านี้จะช่วยเสริมเรื่องเสน่ห์การเงินและความสำเร็จจากการเจรจาให้ปังแบบตะโกน สรุปแบบจึ้งๆ ชาววันจันทร์วันที่ 2 ตุลาคม 2568 นี้เป็นวันของคุณที่จะได้ใช้ความนุ่มนวลและเสน่ห์เข้าจัดการทุกเรื่องอะไรที่ใช้คำพูดจะสำเร็จได้ง่ายมากมูฟอนแบบสง่างาม และพร้อมรับความรักความเมตตาจากคนรอบข้างได้เลย เชื่อมั่นในพลังของตัวเองนะ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร